เอามา นี่อะไร
ได้
นี่แม่ ใช่ไหมคะ
แม่
แล้วมีใคร
แม่
แล้วนี่อะไร
ขอ
กินข้าว กุ๊กก๊อกใช่ไหมคะ
ขอ บุ
แล้วนี่อะไรห้อง
บุ ขอ
แล้วทำอะไร ห้องห้องกินข้าว
เข้า
กุ๊กกุ๊ก
กุ๊กกุ๊ก
กุ๊กกุ๊กกินข้าวเหรอ
ฮู
ห้องห้องกินข้าวไหม
เข้า
แล้วไหนชี้ที่ข้าข้าวไหน
เข้า
มีกระดูก กระดูกก่อน
ลูก
อันนี้อะไรคะ
แค่นี้
แขน ปวดฟันไหมคะ
แค่นี้
ปวดฟันแล้วร้องไงนะ เอาร้องยังไงอย่างนั้นเลยเหรอคะ แล้วแม่ทำอะไรคะ
นะ ทำแม่
โอ้ยปวดฟันจังเลยค่ะ
อันนี้
อันนี้ส่องกระจกเหรอ
ยัง
ส่องกระจกแล้วมีอะไร
ดูฉัน
มีอะไร
พัน
ดูฟันเหรอคะ
ดูฉัน
อันนี้น้องนอนเหรอ
เนี่ยเนี่ย
น้องนอนแงแงไหม ใช่ไหมคะ อันนี้มาดูอันนี้กันนะ นี่อะไรเอ่ย
เนี่ย
อันนี้อะไร นี่ดูอะไร นี่อะไรคะ นี่ฮูกเปล่า ใช่ฮูกของน้องเพชรไหมนะ นี่อะไรคะ
ไหม
ดอกไม้
ก็ไหม
แล้วนี่อะไรนะ นี่อะไร
บา
นี่อะไร
บี
หมี
โคดา
หมีโคลา
แมวทู
แมวเมียวเมียว
ทูบาบา
เหรอ
ทูทูบา
นี่อะไร
ดาว
ดาว พระอาทิตย์ป่ะ
ที่
พระอาทิตย์เหรอ
ก็ไก่
กอไก่ นี่อะไร นี่นี่กอไก่นี่ไง
ดิงดิงก
นี่กอไก่ป่ะ
ดิงก
กอไก่ป่ะคะ
ก กไก่
กอไก่ร้องไงคะ
เอ็ดเอ็ด
กอไก่ร้องไงคะ
เอ็ดเอ็ด
เอกเอก นี่อะไรคะ
ไก่ โอโอละคัน
รถ
โคคง
รถของใคร
เพน
อ๋อเหรอ รถของเพชรเหรอคะ
เพ
อันนี้อะไร
กุกุกอบ
กบร้องไงคะ
อบอบ
อบอบเหรอ
แฉะ
ใช่ไหมคะ
แฉะ
ใช่ กบตัวสีอะไร
ชียัง
สีเขียว
เขียว
สีเขียว วันนี้เพชรไปเรียนมากับคุณครู คุณครูว่าไง
กวกบ
คุณครูชมไหม
คม
ชมใคร
ชมพื้น
ชมเพชร ชมเพชรว่าไง
มือ
เพชรเก่ง
เต้นกันกล้วย
อันนี้อะไร
กล้วย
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 กล้วยสีอะไรคะ
ชูกุ้งมุง
สีเหลือง
โล
เหลือง
ไอ
อ่ะ กล้วยให้แม่ขอบคุณค่ะ อันนี้อันนี้อะไรคะ
มา บู
หมูร้องไงคะ
เบ เบมา
เบฟ ใช่ เบฟคือหมู เบฟของหนูไงลูก
หนู
อันนี้อะไรนะ
ดูก็ ช่าง
ช้างร้องไงคะ
แบนแบน
แป้นแป้นเหรอ
แบนแต่
แป้นแป้นแล้วนี่อะไรนะ
มี
หมีโคล่าเปล่า ใช่ไหมอะ นี่
หล่อ
นี่ดาว ดาวก่อน
ดูนะ
star ดาว star
ตา
star
ตา
อ๋อเหรอ
ตา
นี่อะไรนะ
บิซูโบ
วัว
วูวู
วัวร้องไง
กัว
วัวสีอะไรคะ
เย่เย่
วัวไม่ได้ร้องแงแง
เย่เย่
นี่อะไร
ทงคุณ
ถั่วสีอะไร
ที่โค
สีเขียว
เควะ
สีเขียว อ่ะนี่อะไรนี่อะไร
อุ่นอุ่น
องุ่น
อุ่น
องุ่นสีอะไรคะ
กุ๊กอุ่น
สีเขียว
เขียว
นี่อะไร
ไก่
ไก่กุ๊กกุ๊ก
กุ๊กไก่
นี่อะไรนะ
หนึ่งบด
เหรอแล้วนี่อะไรคะ
กะกุกา
เหรอนี่อะไรนี่อะไรลูก
ไฟ
รถไฟ
ลูกสั่ง
รถไฟร้องไง
ฉัก
ฉึกฉักฉึกฉักฉึกฉัก
ร้อง
นี่อะไรนะ
บาคุ
ปลาปลาอะไรคะ
คุปา
ปลานิโม่เปล่า
หมู
นีโม่
หมูบา
อ่ะนี่อะไรคะ
หมูลูกคัน
รถคัน
ลูกคัน
รถนี่หุ่นยนต์ใช่ไหมคะ
ยน
หุ่นยนต์
ยนเอา
เอาหุ่นยนต์ไหมคะ
เอา
เอาเอาไปเลยหุ่นยนต์ นี่อะไรคะ
ยน
นี่อะไรคะ
กากาบา
เป็ดกับกาบใช่ไหมคะ
เป็ด
อ่ะเป็ดมีกี่ตัวหนึ่ง
ทง
หนึ่งก่อน
หนึ่ง
สอง
กับกับ
สองก่อน
กับกับ
อ่ะสอง สามก่อน
ยนยน
หนึ่ง สองอ่ะไหนพูดตามแม่สิคะ
สอง
สาม
สาม
สี่ สี่ก่อนเร็ว สี่ตามแม่สิ คนเก่งเร็วสี่ สี่ก่อนเร็ว ห้า ห้าแล้วอะไร หก โอ้
ยน
นี่อะไร
ยน
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
อาคู
สองครูให้มาใช่ไหมสาม สามก่อน สองสาม A ก่อน A
เอ
B
บี
C
ซี
D อ่ะ D ก่อนเร็ว
ดี
E E ทำไง นั่นตัวอะไร นั่นอะไรคะ
ไฟ
รถไฟรถไฟร้องไง
ชัก
ชึกฉัก
ร้อง
ร้องไงอ่ะ
จิงกับ
น้องเบนกลัวอะไร
กุ๊กจุก
กลัวจิ้งจกกลัวทำไม
ไอ้งง
กลัวจิ้งจกหรือกลัวตุ๊กแก
แก
ไม่ต้องกลัว